ตอนนี้เราอยู่กันที่นนทบุรีนะคะ แถวแถวปากเกร็ดนั่นเอง อยู่แถวโรงเรียน ราชนิยมนะคะ นนทบุรีนั่นเอง ก็มาดูทำเลสำหรับน้องที่เขาจะยื่นโปรเจกต์ทำโครงการบ้านขายนั่นเองนะคะ ทำเลก็เรียกได้ว่ามีแหล่งชุมชนเนี่ยค่ะ มีที่ว่าการมีอบตอยู่ตรงนี้ มีโรงเรียนอยู่ข้าง ก็ถ้าทำขายก็ขายให้กลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ ทำเลก็ถือว่าได้เลย แต่ว่าประเด็นคือน้องก็บอกว่ามันไม่มีถนนตรงหน้าที่ดินนั่นเอง แต่ว่าทางเข้ามันเป็นสาธารณะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นแบบไหนยังไงมันไปต่อได้ไหมอุ้ยมีโรงเรียนมัธยมด้วย โอเคค่ะ ไป เนี่ยจะถึงแล้วค่ะ อีกห้าร้อยเมตรก็ถึงละ แยกข้างหน้านี่เอง ก็ถึงแล้วนะคะ ที่ดินที่ยื่นขอทุนเข้ามานะ ทางข้ามมาฝั่งเนี้ย มันข้ามคลองมาแล้ว อยู่ตรงนี้นะคะ ถนนก็โอเคเลย ไฟฟ้ามี แต่ประเด็นคือที่ดินอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ที่ดินอยู่ฝั่งนู้น ซึ่ง มันไม่มีถนนข้ามไปทุกคน <laughs> มันไม่มีคลองที่จะข้ามไปอะค่ะ มันมีถนนดินอยู่ตรงนั้นจริงอยู่ แต่ว่าคลองที่จะข้ามอะ ไม่มีนะทุกคน อืม ไม่ได้แปลงนี้ไม่ได้นะคะ โอเค ไปค่ะ นี่อะไรเนี่ย อยู่ตรงข้าม สวน ลุงหมง คือถ้าจะให้ขายได้ข้ามตรงเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมาไม่ไกล
อ่า ใช่
ถ้าลองขอเทศบาล ถ้าทำถนนให้ได้ ตรงเนี้ยข้ามคลองไปได้โอเค
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ไม่มีถนนเราไปเข้าตรงนู้นอ่ะ
เอาเข้าไม่ได้ตรงนู้นเข้าไม่ได้ใช่หนูก็เลยบอกว่าถ้าทำอ่ะต้องทำเหมือนของเขาที่ทำสะพานข้าม
อ่าใช่ อ่าทำคลองใช่
นั่นแหละ
มันก็ต้องมีใบขออนุญาต
สามงาน
สามไร่
เนี่ยค่ะเขาแบ่งไว้แล้วเนี่ยเป็นเขตเนี่ยเลยเนี่ย
คือหน้านี้ใช่ไหม ยาวไปนู่น
ใช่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 แล้วยาวไปนู่น
ที่มันสวย มัน มันเขาเรียกนะ มันเป็นธรรมชาติอะนะ แล้วข้างๆมันมีโรงเรียนพี่ผ่านมาเมื่อกี้ ก็โอเคอยู่
เอ่อจะมีอาชีวะไซน้อยโรงเรียนมัธยมแล้วก็มีวัดแล้วก็เป็นโรงเรียนประถมอนุบาลอ่าแล้วก็มีตลาดค่ะ
อ่า อ่านั่น ค่ะ เออ ทำเลมันได้อยู่
แล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะมีไม่ฝั่งนู้นจะเป็นพวกโรงงานพี่โรงงานฮาร์ดบีทย้ายมานี่
ฝั่งนู้นก็มีอีกเหรอ ถ้า ถ้าเราขับไปฝั่งนี้มีไปได้อีกใช่ไหม หรือว่าต้องออกไปทางนู้น
อ่าพี่เลี้ยว พี่เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงตรงนั้นจะเป็นโซนโรงงาน
อ่า ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ จะเป็นถนนสี่เลนเกือบสี่เลนแล้ว
ค่ะ
เนี่ยแหละ
ก็สรุปแล้วสำหรับแปลงที่นนทบุรีตรงเมื่อกี้อะนะคะ ประเด็นคือมันไม่มีทางเข้า มันเป็นที่ดินตาบอดนั่นเองนะ ก็จะต้องรอให้เทศบาลนะคะทำถนนหรือไม่ก็ ไปดูว่างบประมาณถนนอะจะมาทีกี่ ปีไหน ถ้าปีนี้เร็วๆนี้ก็ทำการ วางแผนเรื่องการตลาดได้เลยนะคะ ไม่ได้ติดอะไรในเรื่องของทำเลนะ ทำเลได้แต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีถนนนั่นเองนะคะ อ่าหรือจะทำถนนเข้าไปเองโดยการทำสะพานข้ามเข้าไปก็ต้องไปขออนุญาตทางเทศบาลอบตแต่ก็ต้องใช้งบประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่มีงบประมาณก็ยังไม่แนะนำนะคะ โอเค แต่เขามีแปลงใหม่อยู่ เดี๋ยวคอยรอดูว่าส่งแปลงใหม่เข้ามาบอกว่าอยู่ถนนเนี่ยทำเลมันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะ ไปค่ะ สรุปแปลงนี้ไม่ผ่านนะ